สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้นะครับอยู่ในเกม Eyes the Horror Game นะครับ คือผมผมว่าทำไมมันเปลี่ยนแปลงอะไรเลย นะครับ คือ จะบอกว่า ผมอยากเนี่ย แป๊บนึงครับเปลี่ยนฟรีก่อน เขาอยากปลดล็อกอะไร โอ้ยโฆษณา คือโฆษณาเข้ามาบ่อยครับ โอเคสิบสาม
เออ ถุงปุ๋ยก็ไปใส่ข้าวที่บ้านเออถุงน่ะถุงสีน้ำตาลนะ
โอเคนะครับ
เดี๋ยวใส่ข้าวสาร
สอง อืม
ถุงสีน้ำตาลเนี่ยถุงถุง ใส่ข้าวสารนะ
มาทำไมผมต้องเปิดเสียงเกมครับเพราะว่าเนี่ยเสียงแบบผมอัดทิ้งกับเสียงของคุณเองอะ
สีน้ำตาลมีกองกองอยู่ อยู่ใต้ต้นขนุนก็หลายคนอยู่
แล้วก็เสียงของคุณเองนะครับ
มันแดดแล้วนะมันร้อนเราไม่ต้องทำแล้วเย็นๆก็ทำ
ผมเอาระดับเลยดี
เย็นเดี๋ยวก็เช้าเลย
มือใหม่แล้วกันเนาะ
มันกลางวันแล้วมันร้อน
หารูปมาก่อนนะครับ อัลบั้มก็ได้ <laughs> คือผมอยากบอกว่า คือ ทอมาล่า รูปเลย เจอ อืมช่วยได้นะ เปลี่ยนจากอัลบั้มโฟโต้ดู ต้องกินช็อต อืม ผีอะไรหน้ายีถืออะไรหน้า อัลบั้มอื่นๆ ไม่เห็นอัลบั้มอะไรอีกเลย แล้วสี่พีเอ็มมด หากรหัสต้องสาบ เรื่องยาวนาน แกให้มัน เลย เรื่องน้องว่า นะครับมิติเรือ มายานะครับ อันนี้เออไอผีฮาดิตัวนี้เนี่ย มัน คือมันจะเข้ารูปเป็นประตูมิตินะครับ โอ้ผมเกลียดแต่ฝันลายนะครับผีมันวิ่งเร็ว เนี่ย เป็นลูกโรงเรียน ผมอยากเล่นสองหนึ่งนั่นแหละ คือผมอยากเล่นหมด sandbox เขาเล่นโหมด sandbox ครับ ไม่เอาสำรวจอ่านคาเรือ เล่นเสื้อรถรางวัลเหรียญ คือโหมด sandbox จะไม่มีผีนะครับ ก็ก่อนน้องๆ แล้วอย่า dislike คลิปผมนะ เกมamong us EP สองมีคน dislike แล้ว ของขนมที่ยังไม่เคยถูกส่ง จิตไว้มันใจกันนี่ที่อยู่ของฮันนี่โอ้ย ว่าละ อาจจะทำดาบเด็ดนะครับ ครับไม่ใช่ของ ของเราหมด sandbox ก็คือ หมด sandbox จะไม่มีผีนะครับ เพราะนั้น อะไร คือจะบอกว่า คือแบบ ผมแบบจะเปิดเนทีฟยังไง อะไรเงี้ย ก็คือแบบอะไรแบบใหม่ แบบ แบบสีฟ้า นั่นแหละ คือ นั่นแหละ ภาษาอยากเปลี่ยนเป็นอังกฤษนะอ๋อมันไม่ชอบภาษา มันเป็นเสียงอ่ะ มันจะเป็นทั้งเพลง เออ ถ้าเราเปิดแบบนี้ มันจะดังทั้งเพลงมันจะดังทั้งเสียง ผมไม่ค่อยชอบเล่นโหมด sandbox นะ แล้วข้อเสียของด่านโรงพยาบาลนะครับผมก็คือ มันไม่มีห้องนั่นเองนะครับ แต่มัน ข้อเสีย ข้อเสียของด่านโรงพยาบาลอันหนึ่งก็คือนะครับเราจะไม่เกิดในห้องนะครับเพื่ออาหารเราจะเกิดในห้อง แล้วก็ข้อเสียของด่านโรงแรมก็คือ เราก็ ไม่ได้เกิดในห้องเหมือนกันครับผม เพราะจริงแต่ผมอยากได้โรงเรียนอะ แบบ sandbox อะ เสียงกรีดร้อง เรียก จากอดีต ไหนเขาไม่เล่นกันนะครับ ตอนนี้คือผีชวิ่งเร็วสุดนะครับผม เอาไว้ก่อน คือแบบเนื้อหุบปากอ้าปาก อะไรเงี้ย เออโอเคมาที่เล่นเกมเฉยนะครับ ผมขอก่อนเลยครับ ว่าแบบ ผมแค่แบบจะมาสอนวิธีเล่นเฉยๆไง ไม่ใช่แบบมาเล่นผีซื้อชาลีเป็นนักปีศาจนะ ที่แล้วกูดบอยได้นะครับ มันจะมีคลิปหนึ่งนะครับผม คุยกับเจ้ากูดบอยนะครับ หรือว่าสุนัขปีศาจนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยทำคลิปคุยกับหนังสือหรือชาลีกันเนาะ เดี๋ยวคราวหน้าต้องทำคลิป แล้วคราวหน้าเดี๋ยวต้องทำคลิปเล่นกับผีนะครับสำหรับวันนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย